อุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเราอาจจะดูเงียบเหงาซบเซามาหลายปีติดต่อกันนะครับ ล่าสุดทางสภาอุตสาหกรรมประเมินว่ายอดการผลิตรถยนต์ปีนี้จะไปแตะที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ โดยที่การส่งออกจะยังคงเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อน ส่วนตลาดในประเทศก็ลุ้นว่าจะฟื้นกลับมาเรื่องของความเชื่อมั่นการลงทุนและก็นโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะครับ คุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลว่าทางสภาอุตสาหกรรมได้ปรับเพิ่มเป้าหมายการผลิตรถยนต์ปี หกเก้า เป็น หนึ่งล้านห้าแสน คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดศูนย์ห้า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมียอดผลิต หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น คันครับ สะท้อนมุมมองเชิงบวกต่อทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยหลังจากเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของการค้าโลกและก็การลงทุนแล้ว โดยเป้าหมายการผลิตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แบ่งออกเป็นการผลิตเพื่อการส่งออกประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ตัน หรือประมาณร้อยละ หกสิบสาม ของยอดผลิตทั้งหมด ขณะที่การผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น คัน เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสิบจากปีก่อน จากความเชื่อมั่นของนักลงทุน หลังมีรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยมียอดผลิตรวมทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า คัน แต่ก็ยังสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น คันครับ มาจากการส่งออกประมาณ เก้าแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบ คัน สูงกว่าเป้าหมายเล็กน้อยจากการเร่งผลิตและส่งออกรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าก็คาดว่ายอดขายในประเทศปี หกเก้า จะอยู่ใกล้เคียงกับปีก่อนที่ประมาณ แปดหมื่น คัน ถึงแม้ว่าราคามีแนวโน้มปรับเพิ่มมากขึ้น หลังสิ้นสุดมาตรการสนับสนุน อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ สะสมมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คัน เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละห้าสิบ จากปีก่อนครับโดยสภาอุตสาหกรรมประเมินว่าปัจจัยสนับสนุนอุตสาหกรรมในปีนี้ มีทั้งเรื่องแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงทั้งในและต่างประเทศ ราคาน้ำมันที่อยู่ในระดับที่เหมาะสม รวมถึงการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนแล้วรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งจะทยอยหนุนกำลังการผลิตในระยะถัดไปครับ แต่อุตสาหกรรมยานยนต์ก็ยังต้องเจอกับความท้าทายจากภาวะหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงกว่าร้อยละแปดสิบของ จี ดี พี การเข้มงวดปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน มาตรการด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศคู่ค้า รวมถึงการแข่งขันจากรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดจากจีน ซึ่งอาจจะกดดันกำลังซื้อในประเทศและมาจิ้นของผู้ผลิตได้ครับ โดยสภาอุตสาหกรรมมองว่าถ้าเสถียรภาพทางการเมืองมีความชัดเจน รัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงต้น จะทำให้ตลาดในประเทศฟื้นตัว ควบคู่ไปกับการส่งออกที่ยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนหลัก ก็จะทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยมีโอกาสกลับมาเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป และยังคงมีบทบาทในฐานะเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของภูมิภาคได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสด และก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ